สวัสดีครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ชิโร่อุสริ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ลวดลาย ต้องบอกเลยนะครับว่าจิ๋วแจ๋วจริงๆครับ เหมือนเอาสีดำเนี่ยมาวาดบนลำตัวของปลาเลยนะครับ สลับกันซ้ายขวาตั้งแต่ปากจรดข้อหางเลยนะครับ เป็นปลาที่มีลวดลายน่ารักมากครับ จากโอกาวะอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ต้องบอกนะครับว่ามีเจ้าของแล้วนะครับ ทำการบ้านส่งคุณนนท์ครับ เจ้าของอยู่สุภาลัยตัวเมืองระยองครับตัวนี้ น่ารักมากครับ ดำแน่นขึ้นทุกขณะนะครับ ยิ่งโตยิ่งน่ารักครับตัวนี้ครับ ลวดลายนะครับ ต้องบอกว่าเหมือนภาพวาดเลยนะครับ ศิลปะมากๆ ซ้ายขวาสลับกันไม่มีขาดตอนเลยนะครับ ตั้งแต่ปากเลย คุณนนท์ฝากเราดูแลและก็เลี้ยงไว้นะครับ จากเดิมทีประมาณ สิบสอง เซนนะครับ ตอนนี้ สิบห้า เซน เดี๋ยวตัวนี้ก็จะถูกแยกออกไปกินรวมกับเพื่อนๆที่เลี้ยงในไซส์ปกตินะครับ เมื่อผิวเคลียร์แล้วตัวนี้จะถูกส่งร่วมงานประกวดกับเราอีกครั้งนะครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ขอบคุณครับ